นี่ก็ท่ายืด ยืดยังไง ไม่ได้ยืดแช่นะ เรือมันขยับไปขยับมา เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาเรียกว่า dynamic รู้จักคำว่า dynamic ไหม สุชาดา dynamic พอเดอร์นี่จะถ่าย
ยิ่งใหญ่มาก
สีสันมันน่ากิน
ซอสที่ขึ้นเอง
เออ อ๋อไม่มีไม่มีที่ไหน
ทำเอง
ได้ครับ เอาไว้เลย
อือฮึ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกกุ้งลายเสือ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
มะหญิงค่ะ
มะหญิง
มะหญิงใช่แล้วค่ะ
กะ
มะ
การมากระบี่ของพี่เมจิกครั้งล่าสุดเมื่อไหร่แล้วครับ
โอ้ยตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วเนาะแล้วก็แต่มาเราก็จะมาเหมือนแบบแนวรีสอร์ทอะแบบแนวท่องเที่ยวแบบอยู่ยังไงล่ะอยู่รีสอร์ทแล้วก็อยู่ทะเล
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่คือมา adventure krabi เนี่ยอันนี้อันนี้คือครั้งแรกเลย
feeling ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างจากเมื่อวานที่ไปเขาหอนนาค
อ่า อ่าฮะ โอ้โหคือคือพอเราพอเราแบบเราชอบแนวผจญภัยอย่างนี้ใช่ไหมมันเหมือนมันได้ทั้งทั้งเที่ยวคือมันได้คือจริงๆไอ้คำว่าออกกำลังกายเนี่ยมันเหมือนมันออกกำลังกายตอนเที่ยวไปในตัวอย่างเมื่อวานตอนเดินขึ้นขึ้นเขาหงอนนาคเนี่ยเราเดินเดินเดินขึ้นไปมันเหมือนเราได้ฝึก weight ไปแล้วในตัวด้วยแล้วก็พี่เมจิเองอ่ะไม่ได้เดิน trail อย่างนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่สี่ปีละสี่ปีไม่ได้วิ่ง trail เลยเหมือนแบบพอเรามาปรับสกะสภาพครั้งแรกเหมือนโอ้โหเราเราแบบ เหมือนแบบเราได้กลับมาฝึกร่างกายที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะเพราะว่าเราเล่นไตรเราก็จะวิ่งแต่ถนนแข็ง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 ใช่ไหมคะ
ครับ
พอมาเจอเนินก็แบบมีการปรับตัวพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีว่ามันก็ฝึกร่างกายเราได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
แล้วก็ต่อด้วยเมื่อเช้าเราไปดินแดงดอยกันบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ดินแดงดอย ธรรมชาติที่สวยงามคือเราไม่ได้เห็นkrabi ในมุมพาโนรามาวิวแบบเนี้ยแล้วก็พอช่วงช่วงหลังๆมาคือพี่เมจิรู้สึกว่าการที่เราอยู่กับธรรมชาติได้เราได้เห็นธรรมชาติบ้างอะมันคือมันคือสิ่งที่มันมีค่าเพราะว่าคือในชีวิตเราเราเป็นสาวคนกรุงเทพนะเราเป็นสังคมเมืองเราเจอแต่รถติดเราเจอแต่ความเร่งรีบเราเจอแต่ทุกสิ่งที่มันเป็นดิจิตอลมันคือสังคมของเรา แต่พอได้มีโอกาสเอาตัวเองมาเจออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันเหมือนเราได้ เขาเรียกว่าถ่ายเขาเรียกว่าทำข้อมูลให้มันว่างเปล่าอ่ะมันเหมือนความเป็นจริงคือความว่างเปล่ามันคือมันทำให้เราได้กลับไปทำอะไรได้เต็มที่กว่าเดิมนะมันทำให้ไม่จิรู้สึกว่าช่วงหลังๆในชีวิตมาในสมัยก่อนคือถ้าเราอยากจะพัฒนาคือเราต้องทำเยอะๆทำมากๆทำหนักๆเราเรียกว่าพัฒนาแต่พอเราโตมาปุ๊บอะมันจะรู้สึกว่าการที่เราอยู่กับธรรมชาติบ้างเนี่ยแหละมันจะทำให้เรากลับไปพัฒนางานเราได้ อือหือ
ต่อด้วยบรรยากาศปั่นจักรยานรอบเกาะกลาง
โอ้โห เราได้ไกด์นรกที่ถูกใจมากๆเลยสงสัย
อันนี้เป็นบางอารัส
เราเราเจอคนสายพันธุ์เดียวกันประหนึ่งว่าเหมือนเราเป็นเพื่อนกันมานะคะ
ที่ครูสุพูดถึงว่ามื้อเที่ยงจะไปกินข้าวที่บ้านที่ร้านกัน
คือพาหลงนะคะ พากวนประสาทนะคะ
ชื่ออะไร
ทางดีๆมีไม่ไป ไปแต่ทางนรก
อ่าชื่อคณิตคำนวณเก่ง
พาไปดูสะพานห่วยๆที่พร้อมจะพัง
อ่าแกคำนวณไว้แล้วว่าเดี๋ยวแกปลูกป่าต่อไปเนี่ยอีกสิบปีเนี่ยแกจะได้เอาต้นรากใบ
นะคะ อะไรที่มันไม่บันเริงบันเทิงใจก็ไม่ค่อยพาไป ทางถนนแข็งก็ไม่พาไปพาไปทางทรายตลอดนะคะ แล้วก็พาไปเกือบไปล้มคลับเอ่ออยู่หลายที่เหมือนกัน ความรู้มีเพียบค่ะ มีการขู่กรรโชกชาวบ้านในเรื่องของเอ่อในเรื่องของการลดราคา
แล้วป่าตรงนี้มันไม่ต้องห่วงมันไม่มีความว่าผุว่าผุว่าอะไรเลย
นะคะ เออเป็นเป็นไกด์ที่รู้สึกว่ามันถูกใจเมจิมากเลยค่ะ คือเป็นของหายากเป็น rare item อะเมจิคิดว่าในประเทศไทยอะเราไม่ต้องนับหรอกว่ามีอันดับหนึ่งหรือสองสามเพราะมีอยู่หนึ่งเดียวเท่านั้นเลยคือคนคนนี้
แล้วบรรยากาศที่ร้านมะยิงแห่งนี้แหละครับพี่เมจิ
เราเห็นบรรยากาศของความเป็นพื้นบ้าน คือวิถีชีวิตของชุมชนน่ะเราเราต้องเข้าใจเลยว่าเขาอยู่กับธรรมชาติ เขาสัมพันธ์กับธรรมชาติเขาใช้ธรรมชาติในการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเขาช่วยเหลือเกื้อกูลธรรมชาติ
ปลาหมึกผัดดำ เลี้ยงผัดไทย
ธรรมชาติช่วยเหลือเกื้อกูลเขา
หอยชักตีน
เขาปลูกป่า แล้วเขาก็ใช้สิ่งที่เป็นวัตถุดิบจากป่าเนี่ยมาทำรายได้กับเขา เรารู้สึกว่าจริง
วางไหนก่อนดี
ๆแล้วอ่ะคนที่เป็นชุมชนปัญญาชาวบ้านเนี่ย
อืม
เรามองว่าเขาอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนคนเมืองนะ แต่เมจิจะบอกว่าเขาอ่ะใช้ธรรมชาติได้ดีกว่าคนเมืองมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมจิรู้สึกว่าวิถีชีวิตเนี่ยเราน่าจะกลับไปเรียนรู้อะไรจากเขาบ้าง แล้วมันจะทำให้เราเอามาดัดแปลง เอามาใช้กับชีวิตของเราได้เยอะมากเลยค่ะ
อาหารบนโต๊ะนี้มีอะไรบ้างครับพี่เมจิ
ดิฉันสั่งเองนะคะ เอ่อหอยชักตีนเราไม่พูด เราพูดว่าหอยชักเท้า
พูดไปแล้ว พูดไปแล้ว
หอยชักเท้าค่ะ
ปกตินั่นแหละ
นะคะ หอยชักตีนนะคะ มีหมึกดำ มีใบเหลียงผัดไข่
อืม
โอ้โหหมึกดำนี่ไปกินแต่ละร้านเนี่ยเขามี
ดำ
signature ต่างกันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม แต่อันนี้อันนี้ดำจริงค่ะ อันนี้หมึกดำใช่ไหมคะ อันนี้ตัวดำนะคะอันนี้ตัวดำนะคะ
นี่คนดำ
อันนี้เอาไว้แกะหอย
เอาไว้แกะหอยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค
เผื่อว่าดึงไม่ออก
แต่ดึงไม่ออก จิ้มออกมาเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องแงะแน่นอนเขาด้วย
อ่า ก็ได้
ดึงไอ้ตรงไอ้ตรงเปราะไอ้ตรง
ก็ ตรง
มันมีวิธี
เนี้ย
ตรงเท้านี่จะโผล่มา
การดึงเราต้องบิดบิดนิดนึง
ต้องบิดหน่อยแม่งมันจะขาด
เนี่ยค่ะอย่างนี้จะโผล่แล้วนั่น
ใช่ เนี่ย
อ่า
เนี่ยเนี่ย
กลิ้งออกมาเลย
บิดนี่คือจริตไหมครับ
ใช่ค่ะจริตตัวเองอยู่นิดนึงนะคะ
ถ้ามันไม่ออกถึงก็ต้องใช้ไม้จิ้มแล้วแหละ
ออกไม่ออก มันขาดกลาง
แล้วก็คำแรกอะกรุณาอย่าจิ้มน้ำจิ้มนะฮะ
ทำไมคะ
ลองชิมรสชาติ
ธรรมชาติแท้
หอยแท้ๆดูก่อน
โอเค มาค่ะ
ๆหลังจากนั้นค่อยจิ้ม
อืม
ออกมาค่ะ
น้องพี่ขออย่างนี้เพิ่มอีกที่ได้ไหมคะ
ออกมาค่ะ
ขอสาม
อีกที่หนึ่ง
ขอสามคำสำหรับคำแรก
สุดยอดค่ะ อร่อย ไม่เอาเดี๋ยว
ร่อยมากเลย
อร่อย
ก็ย่างเลย
ร่อยอย่างไรเอาสามคำสี่สิ
รอยอย่างผู้
ไม่คนใต้ไม่พูดว่าอย่างนี้
อร่อยค่ะ
สุราษฎร์พูดไม่อร่อยตรงไหน
ใช่
ไม่ไม่ไม่พูดนะ
อืม
โอ้ยร้อยร้อยนัด
โอ้
ร้อยจาน
โหส้มตำเดี๋ยวเลื่อน
ส้มตำที่นี่อ่ะ
ส้มตำน่าทาน
ไม่อยากบอกนะว่ามัน
ทำไมคะ
โอเค
มันอร่อย
อ้าว
จะช่วยแม่
ต้องให้คนอื่นเขาพูดเวลาอร่อยอ่ะ
อร่อยจริงๆไม่อยากจะบอก
เขาดัดจานมาอย่างเดียวเลยเนาะ
ไม่โม้อ่ะไม่ได้โม้
จาน
ส้มตำส้มตำปูเนี่ยคือจริงๆมันก็คือปูสดนั่นแหละแต่พอมันอยู่กับส้มตำ
จาน ตั้งใจทำ
นี่คือข้าวที่เราทำกันมา
อ่ะ ที่เราไปเอามาเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ ย มันดูดีมาก
ดีมากข้าวแดงแกงร้อน
เรากำลังจะเป็นผู้ควบคุมธรรมชาติ
อันอันที่จริงอ่ะอันที่จริงอ่ะมันมี
อะไร ที่วันนี้เราคุยถึงเรื่องของไฟป่า
มันมีอีกอีกอันหนึ่งอ่ะพี่ก็คือว่า อย่างผมอ่ะผมเชื่อผมเชื่อว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราอ่ะ เอ่อ ที่ที่เราบอกเราพัฒนาการสื่อสาร
อืม
ในการพูดอะเราพัฒนามาจน เราพัฒนาดูดิโค้ชเขาไม่ยอมให้ผมวางเท้าผิดเลยอ่ะเพราะว่า เราพัฒนาศักยภาพ
ทางการสื่อสารด้วยเสียง
ด้าน ด้านการสื่อสารด้วยกับเสียงเนี่ยแต่เรากลายกลับกลายไปไปไปลดทอน สิ่งที่เราเคยมีในการสื่อสารในด้านอื่นๆ
ใช่จริง
อย่างเช่นเราเคยสื่อสารด้วยเฟโรโมน
อืม
เราเคยสื่อสาร
ดีไหมครับ
ด้วยสายตา
ทางเคมีเราเคยสื่อสารด้วยสายตา
ท่าทาง
สามคำ
ท่าทางเคยสื่อสารด้วย
อร่อยมากค่ะ
ด้วยกับอ่าคลื่นความถี่ซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านั้นอ่ะเรา
อืม
พูดตอน
พอ
อ่ะชื่อชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ทั้งหมด อ้าวรายการ
อุ้ยดีใจจังเลย
เดี๋ยวเสียงหล่อด้วย
ใช่
จริงเหรอ
เก็บเสียงไว้ทำไมใช่ไหม
ยังไงวะเนี่ย
เออ
ระวัง
ทำไมได้กิน
รับได้เร็ว
ชื่ออะไรนะครับ
เออ
อ๋อแล้วแล้วออยไปไหน
ไอ้ล้อเขาอีก เนี่ยบ้านมัด
เออ บอกเขาเลยเวลาเรา เราเป็นคนที่ไปสอนอะไรสอนแม่สอนแม่
เวลาเวลาโอ้โหดู
อะไร แล้วมันอยู่ไหน อ่ะกูลองก้มดู
เอ้า
แต่ว่าจากโรงแรมไปท่าเรือเขาไปยังไงเอารถตัวเองไป
ไม่พี่วุฒิไปรับที่โรงแรม
รถตู้อย่างเงี้ย
ไม่ไม่รถกระบะพี่วุฒิ
ไม่แต่ว่าถ้ามาสมมุติเลเซว่า